ชีวิตของข้าเป็นของพระองค์ทุกก้าวที่เดินก้าวอย่างมั่นคงเสียงจากฟ้าดังกึกก้องในใจข้าจะสรรเสริญไม่ว่าสิ่งใดไม่มีผู้ใดเป็นเหมือนพระองค์พระองค์ยิ่งใหญ่ใช่ทรงเกรียงไกรโห่ร้องเสียงดังให้โลกรับรู้ว่าพระองค์คือองค์จอมราชัน แม้มีพายุ แม้โลกสั่นไหว ข้าจะไม่หวั่น มั่นคงเข้าไว้ เพราะข้าเชื่อในพระคำสัญญา ว่าอยู่กับข้าตลอดเวลา ใจข้าร้อนแรงด้วยพระวิญญาณ พระองค์ทรงนำตลอดเส้นทาง ข้าจะไม่หยุดไม่ยอมผ่อนแรงจะประกาศนามพระองค์ทุกแห่ง พระองค์หาใช่แค่เรื่องเล่าในหนังสือแต่เป็นจริงที่คุณค่าจะยึดถือข้าก็บอกเรื่องพระองค์ให้ระบือให้เลื่องลือว่าพระองค์ทรงเป็นจริง ไม่มีผู้ใดเป็นเหมือนพระองค์ ไม่มีผู้ใดเป็นเหมือนพระองค์พระองค์ใหญ่ใช่ทรงเกรียงไกรโห่ร้องเสียงดังให้โลกรับรู้ว่าพระองค์คือองค์จอมราชันแม้มีผู้ใดเป็นเหมือนพระองค์พระองค์ยิ่งใหญ่ใช่ทรงเกรียงไกรโห่ร้องเสียงดังให้โลกรับรู้ว่าพระองค์คือองค์จอมราชันแม้มีพายุแม้โลกสลายข้าจะไม่หวั่นมั่นคงเข้าไว้เพราะข้าเชื่อในพระคำสัญญาว่าอยู่กับข้าตลอดเวลาจันแม้มีพายุแม้โลกสลายข้าจะไม่หวั่นข้าจะไม่หวั่นมั่นคงเข้าไว้เพราะข้าเชื่อในพระคำสัญญาว่าอยู่กับข้าตลอดเวลาใจข้าร้อนแรงด้วยพระวิญญาณพระองค์ทรงนำตลอดเส้นทางข้าจะไม่หยุดไม่ยอมผ่อนแรงจะประกาศนามพระองค์ทุกแห่งพระองค์หาใช่แค่เรื่องเล่าในหนังสือแต่เป็นจริงที่คนข้าจะยึดถือข้าขอบอกเรื่องพระองค์ให้ระบือให้เลื่องลือว่าพระองค์ทรงเป็นจริง พระองค์หาใช่แค่เรื่องเล่าในหนังสือแต่เป็นจริงที่คนข้าจะยึดถือข้าขอบอกเรื่องพระองค์ให้ระบือให้เลื่องลือว่าพระองค์ทรงเป็นจริง ไม่มีผู้ใดเป็นเหมือนพระองค์ ไม่มีผู้ใดเป็นเหมือนพระองค์พระองค์ใหญ่ใช่ทรงเพียงใดโห่ร้องเสียงดังให้โลกรับรู้ว่าพระองค์คือองค์จอมราชัน แม้มีพายุแม้โลกสลายข้าจะไม่หวั่นมั่นคงเข้าไว้เพราะข้าเชื่อในพระคำสัญญาว่าอยู่กับข้าตลอดเวลา ไม่มีผู้ใดเป็นเหมือนพระองค์ ไม่มีผู้ใดเป็นเหมือนพระองค์พระองค์ใหญ่ใช่ทรงเกรียงไกรโห่ร้องเสียงดังให้โลกรับรู้ว่าพระองค์คือองค์จอมราชัน ไม่มีผู้ใดเป็นเหมือนพระองค์ ไม่มีผู้ใดเป็นเหมือนพระองค์ ไม่มีผู้ใดเป็นเหมือนพระองค์พระองค์ใหญ่ใช่ทรงเกรียงไกรจอมราองค์